รีวิวสัตว์เลี้ยงที่เข้ามาในอัปเดตอีเวนต์ Beanstalk Part 2 เรามาดูกันว่าจะมีสัตว์เลี้ยงตัวไหนตึงๆกันบ้าง ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ไลด้วย ร้าน bubbleshop รับกด game pass map The Strongest เป็นเก้ามาพร้อมกับ game pass Final Spark และ The Fallen บริการง่ายๆแค่ใส่ ID Roblox map growagarden ก็มี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือ ID ไก่พร้อมใช้งานรับประกันจากร้านบริการครบจบเรื่อง Roblox ต้อง bubbleshop เท่านั้น มาผมหลังจากที่อัปเดตมาตามธรรมเนียมเลย ก็จะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนั่นเอง วันนี้พี่ก็จะมารีวิวสัตว์เลี้ยงทั้งหมดที่เข้ามาในอีเวนต์นี้นะ ว่ามันจะมีตัวไหนบ้างและแต่ละตัวเนี่ยทำอะไรได้บ้างนั่นเองครับผม มา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยวู้ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่า สัตว์เลี้ยงที่เข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ในกล่องของ Skyroot นั่นเองครับผม จะเป็นกล่องนี้นะครับผม Skyroot เนี่ยเห็นไหม ในกล่องนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่ 3 ตัวนะผม เดี๋ยวพี่จะพามาดูว่ามีตัวอะไรบ้างนะ และแต่ละตัวทำอะไรได้ เริ่มกันที่ตัวแรกครับผม นี่ เจ้ากวางเอลค์ หน้าตาเขาจะประมาณนี้นะปูน่ารักนะเนี่ย สัตว์เลี้ยงเขาทำมาน่ารักนะพี่ว่า มาดูกันว่ามันทำอะไรได้นะตัวนี้ ปึ้ง วางลงไปเลยเขาบอกว่ามีโอกาส 2.55% นะผมที่เวลาเราเก็บเกี่ยวพืชประเภทเบอร์รี่เนี่ย จะไม่ถูกเก็บนะผม เอาง่ายๆก็คือเวลาเราเก็บปุ๊บแล้วมันจะไม่หายนะผม แล้วก็สามารถเก็บใหม่ได้อีกครั้ง และถ้าพืชมีระดับ rare เท่าไหร่ ก็ยังมีโอกาสติดน้อยนั่นเอง โอเคเข้าใจได้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวพี่จะลองเก็บประเภทเบอร์รี่ให้ดูนะว่า 2.5% เนี่ยมันจะได้เยอะหรือเปล่านะผม พอดีพี่ปลูกเบอร์รี่ไว้อยู่ อ่ะ เอาไปทำกิจกรรมเนี่ยอาจจะเป็น Celebrity Berry ลองเก็บเลยนะ เอาแบบรัวๆปั๊บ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 ติดเปล่า ยังไม่ติดนะ 2.5 2.5 2.5 ว่าไง 2.5 เงียบกริบเงียบกริบเลยกริบแบบกริบอ่ะ โอ้โห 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 เฮ้ย 2.5 2.5 หวังอะไรไม่ได้หวังอะไรไม่ได้เลยหายเอ้ยเอาโอเค 2.5 ได้เท่านี้แหละนะครับผม เอาง่ายๆคือไม่ติด ก็จบไปสำหรับเจ้ากวางเอลนะ และสัตว์เลี้ยงตัวถัดไปนะผมนั่นก็คือเจ้านี่เลย โยนี่แมนเดรกนะครับผม อ่ะ มาดูกันว่าเจ้านี่สามารถทำอะไรได้บ้างนะ วางปึ้งลงไป มาดูกันว่าสามารถทำอะไรได้ เขาบอกว่าถ้าเราเก็บผลแมนเดรกเนี่ยครับผม จะมีโอกาส 3.60% ที่จะทำการ apply mutation rot นะครับผม ให้กับพืชในสวนของเราแบบ random เป็นตัวแจกสถานะนะครับผม โดยที่เราจะต้องเก็บผลแมนเด็กก่อนนั่นเอง มันจะสุ่มนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวพี่ลองปลูกแมนเด็กก่อน อ่ะโอเค แมนเด็กคือต้นนี้นะผม เราจะต้องปลูกต้นนี้ก่อนนะ โอเค ปลูกไปปลูกไป ปลูกไปเยอะๆเลยนะ ปั๊บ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 โอเค เอาประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวรดน้ำกันมาครับมาครับโหโตไวมากโหโตไวมาก โอ้โห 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 โอเค น่าจะโตหมดแล้วนะ 3.6% โอเค มาดูกันว่ามันจะติดยากแค่ไหนนะ ลองเดี๋ยวพี่จะลองแบบตัวเดียวอ่ะนะ ปึ้ง ไม่ติด 3.6% ไม่ติดนะครับอ๋อไม่ใช่ อันนี้ Queen Bee ไม่ติด ไม่ติดว่ะ นี่ไงติดแล้ว เอามันติดต้น mandrake เหมือนเดิมว่ะ โอ้ยไดโนเสาร์ เฮ้ย เอาหมีมาจากไหน กูไม่ได้เลี้ยงหมี เอาสัตว์เลี้ยงคนอื่นเฉย เอา ยังมาสวนกูเฉยเลย เอา เห็นสวนพี่แบบสัตว์เลี้ยงเยอะเลย มันมาเล่นกับเพื่อนหรือเปล่า ไม่ติดว่ะเนาะอ่ะติดแล้ว อันนี้ติด mango นะครับผม ติด mango หน่อยว่า mango นี่ต้น mango นะไอ้เหี้ยมันติดผลไหนเลยทีนี้ไหนวะลำบากลำกำมากเลยอ่ะสวนมันรกนะครับ เดี๋ยวพี่จะใส่เยอะๆเลยนะครับผม เพราะว่าเรามีตัว mandrake เยอะอยู่นะใส่ไปครับ มีทั้งหมด 5 ตัวนะเดี๋ยวพี่ปลูก mandrake เพิ่มดีกว่าปลูกเพิ่มปลูกเพิ่มเอาประมาณนี้นะครับผมรดน้ำรดน้ำรดน้ำไปรดน้ำไปมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโตไวมากทีนี้เราจะเก็บแบบรัวๆเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อู้ติด Elephant Ear Celebrity Berry Mandrake เหมือนเดิมนะครับผม Tomato Bone Blossom Giant Pine Cone ติดรัวอยู่นะ Sugar Apple นะครับผมเดี๋ยวพี่จะเก็บให้หมดก่อนนะครับผมเต็มแล้วว่ะ หมดแล้ว <laughs> อันนี้ติดนะครับผม ปัก Sugar Apple ติดรส นี่ไง มันจะเป็นสีม่วงๆนะออร่าม่วงๆเห็นปะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า mandrake นะ เป็นสัตว์เลี้ยงด้วยแล้วก็เป็นพืชด้วยนะครับผม ถือว่ามีมิติมากขึ้นสำหรับสัตว์เลี้ยงแล้วก็เมล็ดพันธุ์นะครับผมเอามา combo กัน ต่อมานะผมนั่นก็คือสัตว์เลี้ยงที่หายากที่สุดในอัปเดตนี้เลยนะผมนั่นก็คือเจ้ากริฟฟินนั่นเอง โดยความสามารถของเจ้านี่ก็คือเขาจะสร้างไซโคลนหรือว่าสร้างพายุขึ้นมานะครับผม และจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยลด cooldown ลง อันนี้คือมันติด rainbow นะสัตว์เลี้ยงตัวนี้คือติด rainbow นะครับผมมันก็เลยลด cooldown ไป 90 วินะแล้วถ้าไซโคลนนั้นพัดผ่านต้นไม้นะผมก็จะทำให้พืชของเราติดสถานะ cyclonic นะครับผมอ๋อ เอาง่ายๆก็คือเจ้ากริฟฟินเนี่ยจะสร้างพายุไซโคลนขึ้นมานะครับผมแล้วก็ถ้าพายุไซโคลนไปโดนสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยสัตว์เลี้ยงก็จะได้ลด cooldown นะครับผมแต่ถ้าไซโคลนเนี่ยพัดไปโดนต้นไม้ของเรา ก็จะมีโอกาสทำให้พืชของเราติดสถานะ cyclonic นั่นเอง เป็นตัวแจกสถานะแล้วก็แจกลด cooldown ให้กับสัตว์เลี้ยงถือว่าดีใช้ได้นะผมเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะสำหรับสัตว์เลี้ยงที่ลด cooldown ให้กับสัตว์เลี้ยงเราได้นะก็ถือว่าแจ่มเลยนะผม 1% ขอให้เปิดได้นะน้องๆพี่ก็อยากได้เหมือนกันแต่พี่ก็ยังไม่ได้เลย <laughs> อย่างชอบเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเราเหลืออยู่7กล่องนี่หว่าเดี๋ยวเรามาลองเปิดท้ายคลิปนะผมว่ามันจะได้หรือเปล่าแล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวถัดไปนะครับผมสัตว์เลี้ยงตัวนี้จะได้จาก shop Friendship นะครับผมนั่นก็คือ shop ใหม่นั่นเองนั่นก็คือเจ้านี่เลยครับผมโบ๊ะ <laughs> เจ้า gnome นั่นเองนะ แต่ก่อนนี่คือเป็นของแต่งบ้านนะ อัปเดตนี้กลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วนั่นเองนะครับผม มาดูกันว่าเขาจะสามารถทำอะไรได้นะตัวนี้ โอเค วางลงไปเลยครับผม ปึ้ง มาแล้วครับ มาแล้วครับ เดินได้นะ เดินได้นะ เห็นไหมไม่ใช่ของแต่งบ้านแล้วนะ เป็นสัตว์เลี้ยง มาดูกันว่าทำอะไรได้นะผม เขาบอกว่าทุกๆ9นาที57 วิเนี่ย จะมีโอกาสอยู่ 1%นะผม ที่จะเสกสถานะ gnome นะครับผม แบบ random ให้กับพืชของเรานะครับผม และจะเพิ่ม 1%นะครับผม ถ้าหากมีของแต่งประเภท gnome ในสวนของเรานะ อ๋อ เอาง่ายๆก็คือถ้าเรามี gnome นะครับผมที่เป็น cosmetic ในสวนนะ มันก็จะเพิ่ม 1%ต่อ 1 ชิ้นนะ และสัตว์เลี้ยงตัวถัดไปนะผม จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้จากการแจกนะครับผมในกิจกรรม Event Admin Abuse นั่นเองนะครับผมหลายคนอาจจะได้มาแล้วนะครับผม ถ้า on ในช่วงเวลาของกิจกรรมนะ ตัวแรกนะครับผมนั่นก็คือเจ้านี่เลย Lemon Lion นะครับผมนี่เป็นตัวที่แอดมินจานเดลของเราบอกว่าจะแจกช่วง Admin Abuse นะครับผมหรือว่าช่วงกิจกรรมนั่นเอง มาดูกันว่าน้องสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าเท่ใช้ได้นะครับผม <laughs> เป็นการล้อเลียน Steal a Brainrot นะครับผมนี่เห็นไหมก็จะประมาณนี้นะมาดูกันว่าทำอะไรได้บ้างวางลงไปเลยครับปึ้ง โหเท่ว่ะเท่ว่ะเขาบอกว่าทุกๆ5นาทีเนี่ยจะทำการคำรามออกมานะผมเพื่อแจกสถานะ brainrot นะผม โดยจะสุ่มไปที่ผลไม้ของเรานะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะผม เอฟเฟกต์แรก ความสามารถแรกนะครับผม และความสามารถที่ 2 ก็คือ9ที56 วิเนี่ย จะทำการคำรามออกมา เพื่อที่จะ random สัตว์เลี้ยง 1 ตัวในสวนของเรา และเพิ่ม EP ให้กับสัตว์เลี้ยงตัวนั้นนะผม 1,522 EXP เฮ้ย อันนี้ดีนะเนี่ย เป็นตัวเพิ่ม EXP ให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับผม ทุกๆ 9 นาที 56 วิอ๋อจะคล้ายกับเจ้าเต่าเลยนะผมที่กระโดดพุ่งขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ให้ EXP นะคล้ายๆกันเลย แต่นี่คือมันจะคำรามนะครับผม โดยจะ random สัตว์เลี้ยงในสวนของเราด้วยนะ ถือว่าดีใช้ได้ตัวนี้ ของดีของดี แจกฟรีแต่ว่าดีนะตัวเนี้ย บอกเลยนะผม และตัวถัดมานะผมนั่นก็คือเจ้านี่เลยครับ แมว <laughs> เจ้าตัวต่อพีชนั่นเองนะครับผม นี่ ตัวนี้ก็ได้จากกิจกรรม Event Admin Abuse เหมือนกันนะ คิดว่าถ้าดูคลิปนี้น่าจะได้กันทุกคนนะครับผมมาดูกันว่าน้องทำอะไรได้บ้าง วางไปเลย เขาบอกว่าทุกๆ 24 นาที 49 วิเนี่ย จะไปใกล้ผลไม้ของเรานะครับผม แล้วก็ทำการยิง plasma fire ใส่ จะทำให้พืชของเราติดสถานะ plasma mutation เฮ้ย นี่มันสถานะแอดมินนี่ โอ้ตัวแจกอะเนี่ย เฮ้ยมันโหดจังอะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งนะผมทุกๆ9นาที56วิจะทำการ random สัตว์เลี้ยงในสวนของเราแล้วก็จะลด cooldown ให้60วินะ อันนี้ก็เป็นความสามารถเดิมนะครับผมโอ้โหอันนี้ดีว่ะโอ้โหเฮ้ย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 โคตรตึงโคตรอันตรายว่ะตัวเนี้ยโอ้ยังโหดเลยครับน้อนๆนี่เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเจ้า Lemon Lion นะครับผมนี่เหลือ20วิมันจะคำรามแล้วความสามารถแรกก็คือมันจะทำให้พืชติดสถานะ brainrot นะ มาดูกันว่ามันจะทำยังไงนะครับผม ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> โอ้ดูมันดิเป็นเลมอนครึ่งหนึ่งแล้วเป็นสิงโตครึ่งหนึ่ง20วิครับหมาครับ เอาแล้วเอาแล้วคำรามครับผมปึ้ง Beanstalk นะครับผมนี่อันนี้ โอ้โหเอฟเฟกต์สวยมากเลยว่ะนี่คือหน้าตาของเอฟเฟกต์ของเจ้า brainrot นะครับผม เป็นไงเฮ้ยสวยว่ะทำเป็นเล่นไปนะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้คูณเท่าไหร่นะรอ Official ประกาศอย่างเดียวนะครับผมเนี่ยสถานะมัน <laughs> โคตรเท่และสัตว์เลี้ยงตัวถัดมานะผมนั่นก็คือเจ้านี่เลย นี่ไง เจ้ากวาง Apple Sugar นะครับผมนี่มาดูกันว่าน้องทำอะไรได้บ้างปึ้งวางลงไปครับผม <laughs> ดูหน้ามัน Apple Grassel เขาบอกว่าพืชประเภท Apple เนี่ยครับผมมีโอกาส 4% ที่เวลาเราเก็บเกี่ยวแล้วมันจะทำการ duplicate นะครับผมและถ้าเราเก็บ Sugar Apple นะครับผมจะมีโอกาส 2% ที่จะทำการ Apply Warp Mutation หรือว่าทำให้พืชในสวนของเราเนี่ยติดสถานะ Warp ด้วยนั่นเองเอาง่ายๆคือถ้าเราเก็บ Sugar Apple นะครับผมมันจะมีโอกาส 2% ที่จะทำให้พืชของเราติดสถานะ Warp อันนี้คือ random นะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผม 2% จะติดปะวะไม่ติดไม่ติด Sugar Apple Sugar Apple Sugar Apple อ่ะไม่ติดนะครับ 2% นะครับ 2% นะครับเฮ้ยอันนี้คือเก็บแบบ duplicate นะอ้าวติด duplicate ว่ะติด duplicate 4% ติดเปล่าติดเปล่าโหไม่ติดว่ะน้องหมดแล้ว เดี๋ยวพี่ให้ดูว่าสถานะ warp มันเป็นไง นี่คือเอฟเฟกต์ของสถานะ warp นะครับผมคล้ายๆ black hole เลยว่ะเป็นหลุมดำหรือว่าเป็นประตูมิติอะไรสักอย่างนะผมสีม่วงๆเฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยอัปเดตนี้ทำดีนะเนี่ยเอฟเฟกต์สวยมากเลยอ่ะอ๋อ อันนี้คือสถานะ warp นะผม โอเคสัตว์เลี้ยงตัวถัดมาผมอันนี้คือตัวสุดท้ายแล้วนะนั่นก็คือเจ้านี่เลยครับผมปึ้ง Green Bean นั่นเองเป็นเหมือนหุ่นยนต์ถั่วนะอ่ะมาดูกันว่ามันทำอะไรได้นะตัวนี้ ปึ้งวางลงไปครับเขาบอกว่าทุกๆ 29 นาที 41 วิเนี่ยจะทำการเสียสละ random เมล็ดถั่วในส่วนของเรานะครับผมและทำการปลูกโดยมันจะ random พืชที่ออกมานะครับผมและจะเพิ่มขนาดให้ 5.2 เท่านะครับผมให้กับพืชต้นนั้นนะโดยความสามารถนี้ไม่สามารถ Copy ได้หรือว่า Refresh ได้นะครับผมโอ้เอาว่ะแปลกๆว่ะเฮ้ยมันจะเอาเมล็ดถั่วของเราเนี่ยไปนะครับผมแล้วมันจะเอาไปปลูกนะหลังจากที่มันปลูกแล้วเนี่ยมันจะ random ต้นที่จะเกิดมานะผมซึ่งเวลามันโตมาแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มขนาดของผลให้นะผม 5.2 เท่านะไม่รู้ว่าจะใหญ่ขนาดไหนใน 5.2 เท่าแต่ว่ามันน่าจะใหญ่มากอ่ะอันนี้คือความสามารถของเจ้า Green Bean นะครับผมก็ถือว่าตึงนะเป็นความสามารถแปลกใหม่ที่ดีนะครับผม โอเคก็มีประมาณเท่านี้สำหรับสัตว์เลี้ยงทั้งหมดที่เข้ามาในอัปเดต Beanstalk Part 2 นะครับผม เป็นยังไงบ้างผมชอบตัวไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะผม แต่สำหรับพี่พี่ชอบตัวนี้ป่ะ นี่ชอบตัวนี้สุดนะครับผม เจ้าเลมอนไลออนนะครับผม เพราะว่ามันเพิ่ม EXP ได้นั่นเองนะ มีติดสวนไว้ไม่สูญเปล่านะครับผมตัวนี้ โอเค ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย เจอกันใหม่ EP ไปแล้วครับผม